ท่านทำด้วยใจ
สวัสดีครับ
เพื่อจะเคารพบูชาหลวงพ่อ
มื้อนี้ทนายก็มา
ผู้เป็นเปรียบเสมือนพ่อ เปรียบเสมือน
งานพระราชทานเพลิงศพนะครับ
ที่ท่านได้พูดที่ทำทุกอย่าง
พระสงฆ์นะครับ
ท่านได้รับสืบทอด
พระครู
เจตนารมณ์ทุกอย่าง
สุตวิมลครับ
ของหลวงพ่อ
พระครูสิริสุตวิมลครับ
วันนี้ท่านได้มาแสดงออกให้เห็น
อดีตเจ้าอาวาสวัดโกวิทารามนะครับ
รูปอื่นๆ
หรือวัดห้วยวังนองเด้อครับผม
ด้วย และญาติโยมสาธุชน
มื้อนี้ก็วันพระราชทานเพลิงศพเพิ่นนะครับ
วันนี้
ทนายก็ได้มาร่วมงานนำ
เรามาดูความตายที่ไม่ตายของหลวงพ่อของพวกเรา
ตอนนี้พระสงฆ์เพิ่น
ความตายที่ไม่ตายของหลวงพ่อ
เทศน์อยู่ครับ
หมายความว่าตายแต่
ให้ญาติโยมฟังครับ
สรีระสังขาร แต่ว่าสิ่งที่ไม่ตายก็คือคุณงามความดี บารมีที่จะปกป้องลูกศิษย์ต่อไป เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ วาระสุดท้าย โอกาสสุดท้าย ต้องการที่พวกเราทุกคนในฐานะของศิษยานุศิษย์ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ วันนี้ ณ ที่ประชุมแห่งนี้มีพระเถระผู้เป็นอาวุโส เป็นสหธรรมิกของหลวงพ่อ ท่านเกิดปีเดียวกันกับหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อพระครูสิริสุตวิมลท่านเกิดก่อนโดยชาติ หมายความว่าเกิด พ.ศ. เดียวกัน หลวงพ่อของพวกเราเกิดวันที่ 17 พฤษภาคม 2492 หลวงพ่อพระครูธีรธรรมสิริเกิดเดือนกันยายน 2472 หลวงพ่อเกิดก่อน หลวงพ่อของพวกเราเกิดก่อนหลวงพ่อพระครูธีรธรรมสิริ 3 เดือน แต่ในการเกิดในพระพุทธศาสนา หลวงพ่อพระครูธีรธรรมสิริได้เกิดก่อน 1 ปี คือท่านบวชก่อน 1 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านเป็นพระมหาเถระในที่ประชุมแห่งนี้ เคยได้ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อมาอยู่ที่จังหวัดอุบลใหม่ๆ เป็นสหธรรมิก เป็นผู้มีความคุ้นเคย เป็นผู้มีความหวังดีต่อกัน วันนี้ท่านมาเป็นประธาน และก่อนที่จะได้ประกอบพิธีในส่วนนั้น จะได้บำเพ็ญว่าเป็น
นี่ครับ หลวงพ่อครับ
ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้จะทอดผ้าสี่ไตร ไตรแรกจะทอดในนามของลูกหลานผู้เป็นสายเลือด ลูกหลานผู้เป็นสายเลือดญาติพี่น้องจากจังหวัดชุมพร จากอำเภอสวี โดยจะเจริญพรผู้แทนของญาติคือนายสมบัติสถาวร ซึ่งเป็นหลานของหลวงพ่อ นี่ทอดไตรแรก ลูกหลานที่เป็นสายเลือด ไตรที่สองจะทอดในส่วนของลูกหลานที่เป็นสายธรรม ลูกหลานที่เป็นสายธรรม หมายความว่าญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้เกิดมาพบหลวงพ่อในพระพุทธศาสนา โดยที่สุดแล้วหลวงพ่อได้มาฝากชีวิตที่จังหวัดอุบลราชธานี 30 ปี ครึ่งหนึ่งของชีวิตของหลวงพ่อ วันนี้จะเจริญพรในส่วนของตัวแทนทารกทายิกาชาววัดมงคลโกวิทาราม ซึ่งจะขอเจริญพรคุณพ่อสุนิมนต์ท่านอาจารย์ประพันธ์ ฐานจิตโต ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ได้เป็นผู้ทอดผ้าไตร และไตรสุดท้าย จะกราบนิมนต์ผู้เป็นลูกของหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อเลี้ยงจนเติบใหญ่แล้วไปมีความเจริญรุ่งเรืองในสมณเพศในสมณธรรมที่ต่างประเทศ ก็คือท่านอาจารย์พระครูรัตนปัญญาวิเทศ ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่สำคัญ เป็นลูกของพ่อที่หลวงพ่อได้อุปถัมภ์บำรุงมา นี่คือการทอดผ้าสีไตรที่มีความหมาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีขอขมาสรีระหลวงพ่อ เมื่อทอดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะประกอบพิธีขอขมาสรีระหลวงพ่อโดยญาติโยมให้มีพานพุ่มดอกไม้และคณะสงฆ์หนึ่งชุด ญาติโยมจะนั่งอยู่ตรงนี้ ส่วนคณะสงฆ์จะขึ้นไปทั้งหมดข้างบน บริเวณข้างบน หลังจากทอดผ้าแล้วขึ้นขอขมา ขอขมาแล้วก็ประกอบพิธีสลายสรีระสังขารของหลวงพ่อ โดยในวันนี้เมรุพิเศษที่ใช้ในการเผา ที่บอกว่าเป็นเมรุพิเศษ เพราะว่าหลวงพ่อท่านได้สั่งเสียไว้ว่าให้ใช้หลังนี้ เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง เผาคนอื่นมาเยอะ เผาเราบ้างจะเป็นไร เพราะฉะนั้นก็เลยใช้หลังนี้ โดยผู้ที่จะกดสวิตช์ไฟก็คือหลวงพ่อพระครูธีรธรรมสิริ ผู้ที่เป็นพระเถระอาวุโสในที่นี้ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้พร้อมแล้วจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเจริญพรเจ้าหน้าที่ได้เชิญผ้าไตรบังสุกุลทั้งสี่ชุด โดยทั้งสี่ชุดนั้นก็จะได้เจริญพรและกราบนิมนต์ดังนี้ ไตร หลวงพ่อยืนก็ได้ หลวงพ่อตำบล
ตอนนี้พระเพิ่นกำลังจะขอขมา
ลูกเณรนั่ง
ศพหลวงพ่อครับ
เก้าอี้
พระครูสิริสุตตมงคล
พร้อมแล้วนะ ลูกเณรมาหมดหรือยังลูก ญาติโยมพร้อมนะ กราบพร้อมกันสามครั้ง กราบ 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 หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเร ปะมาเทนะ ทวารัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต มหาเถเร ปะมาเทนะ ทวารัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต มหาเถเร ปะมาเทนะ ทวารัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต ukāsa khamāma bhante. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. กราบ พิธีขอขมาต่อสรีระสังขารของหลวงพ่อ โดยคณะศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการไม่มีโทษ ไม่มีความผิดทั้งทางกาย ทางวาจา ทางวาใจ ทางใจ ความจริงหลวงพ่อของพวกเราท่านไม่ได้เคยถือโทษโกรธเคืองพวกเรา แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นกรรม จะได้เป็นอโหสิกรรม คือกรรมที่ได้เป็นไปแล้วจะได้มีไม่ขัดขวางต่อการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกคน ถ่ายภาพ ลูกเณรถ่ายภาพก่อนลูก นั่งตรงขั้นบันไดนะลูกนะ เอาถ่ายภาพ ถ่ายภาพกับหลวงพ่อของพวกเรา ปีหน้าคืนวันที่ 9 วันที่ 8 ที่ 9 เราก็มาพร้อมกันอย่างที่นั่นเอง
ตอนนี้พระสงฆ์เหมือนกำลังถ่ายรูปรวมนะครับ
พร้อมแล้วนะ อ้าว เดินลงลูก เดินลง เลี้ยวให้เจ้าหน้าที่ได้จัดโต๊ะวางดอกไม้จันทน์ ให้พระสงฆ์เถระได้วางก่อนตามลำดับ แล้วก็
นี่ครับวัดมงคลโกวิทารามครับวัดห้วยวังนอง
ญาติโยม ไป แล้วก็ นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะได้
อยู่แถว
นำหีบสรีระ
เมืองอุบลราชธานีครับ
สู่เตาเผา แล้วก็จะได้กด
อยู่ห้วยวังนอง
จะได้กดสวิตช์ ในช่วงที่กดสวิตช์ พระสงฆ์เราทุกรูปจะได้สวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์พร้อมกัน อ้าว เจ้าหน้าที่เราเอาโต๊ะมาวางเพื่อจะได้วางดอกไม้จันทน์ตรงนี้ นิมนต์นะครับ โต๊ะ จัดโต๊ะตรงนี้ เจ้าหน้าที่เราเอาโต๊ะไปวางตรงนี้เพื่อจะได้วางดอกไม้จันทน์ แท้ๆ อากาศเย็นเย็น อากาศกำลังพอดี อากาศนึกว่ามันลมพัดลม
ครับ
เย็นดีเนาะคุณโยมเนาะ
มาร่วมพิธีงาน
อากาศเย็นสบายอากาศกำลังพอดี
พระราชทานเพลิงศพครับ อดีตเจ้าอาวาสนะครับ
เอาวาง
วัดมงคลโกวิทาราม หรือวัดห้วยวังนองครับ
คณะสงฆ์เรา เอาลูกเณรมา พระภิกษุสามเณรเรานะครับ
ภายใน
ทุกรูปได้
เมืองอุบลราชธานีครับ
มาวางดอกไม้จันทน์ เมื่อพระภิกษุสามเณรได้วาง
น่าจะเป็น บ่แม่นตำบลปทุมกับตำบลกุดลาดนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อดีตเจ้าอาวาสมงคล
เอาไว้ด้านข้างด้วย
โกวิทาราม
เอาวางไว้เลย
หรือห้วยวังนองครับ
วางไว้ อันนั้นคือเอาไป
วัดเพิ่นอยู่ติดห้วยวังนองเลยครับผม
ผ้านั้นลูกมามีไว้นี่ ผ้านั้นก็เอามาไว้นี่หม่องนั้นจะเป็นหม่องวางเฮา
นี่ครับ นี่ครับ
อ้าว นิมนต์นิมนต์ลงมาทั้งหมด
ที่ผม ที่เห็นอยู่นี่ก็คือห้วยวังนองครับผม
เอาไว้ฝั่งนู้นด้วย นิมนต์นะครับ หลังจากวางดอกไม้จันทน์เสร็จแล้วค่อยจะเคลื่อนหีบหลวงพ่อเข้า
บริเวณห้วยวังนองครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็
หญิงซ้าย ให้ ชายขวา
โยมให้
เห็นไหมที่หลวงพ่อได้เขียนไว้
พุทธศาสนิกชน
สุภาพบุรุษซ้าย สุภาพบุรุษขวา สุภาพสตรี
วางดอกไม้จันทน์หลวงพ่อแล้วครับผม
ทางด้านซ้ายนะ
ครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปวางพวงมาลัยครับ ดอกไม้จันทน์ครับ
วางแล้วก็เข้านั่งประจำที่ จะได้รอดูพิธีจุดไฟ คุณพ่อพอฉลาดก็ยังไม่กลับได้ทราบว่าลำถวายหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วเนาะ อนุโมทนาสาธุ มารำถวายหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์ของพ่อให้อยู่ดีมีสุขมีสุขภาพแข็งแรง อยู่สัก120 ปีลำให้ญาติพี่น้องชาวอุบลได้ฟังต่อไปอีกสัก30 ปีเพราะตอนนี้73ย่าง74เสียงยังดีเหมือนเดิม โอ้สาธุสาธุ อนุโมทนา มารำถวายหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อโอ้สาธุสาธุ เข้าแถวนะ โอ้ย หลวงพ่อมองเราอยู่ด้านซ้ายด้านขวาญาติโยม หลวงพ่อท่านยิ้มให้กับพวกเรา เห็นไหมหลวงพ่อท่านยิ้มให้กับพวกเราเรามองดูด้านซ้ายด้านขวา
นี่ครับ
แต่พ่อทวีเห็นไหมพ่อทวีพ่อทองเห็นไหมหลวงพ่อยิ้มให้พวกเราเห็นไหม
พัดยศแล้วก็ยศเพิ่นครับตาตั้งเพิ่นครับ
เห็นไหมหลวงพ่อยิ้มให้พวกเราเนี่ย
นี่ครับ ครับ
ยิ้มตลอดหลวงพ่อของเราเป็นคนเมตตาคนจิตใจดี ยิ้มตลอด อาตมารู้จักหลวงพ่อเกือบ30 ปีไม่เคยเห็นหลวงพ่อดุไม่เคยเห็นหลวงพ่อด่า ไม่เคยเห็นหลวงพ่อด่าจำได้มากราบท่านปีแรกตอนขึ้นกุฏิหลังใหม่หลังใหม่ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำไป
แซ่บอยู่ได้ว่า
ปี2542นั่นแหละไม่ท่านไม่เคยเห็นท่านดุท่านด่าใคร เราคนจิตใจดีคนมีเมตตา
ตอนนี้ได้เนาะ
เป็นสื่อให้ทำให้พวกเราได้คิดถึงหลวงพ่อ เนี่ยมองดูภาพของหลวงพ่อ ต่อจากนี้เราจะได้กราบรากกลับรูปกลับรอยหลังจาก3 ทุ่มไป รากหลวงพ่อ ก็จะมอดไหม้เสื่อมสลายไปตามกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็จะได้กราบ รูปกราบรอย กราบรูป บางทีกาลเวลาผ่านไปรูปอาจจะเสียหายไปบ้างแต่ที่ต้องกราบนานแสนนานก็คือรอยแห่งคุณงามความดี รอยแห่งความมีเมตตา รอยที่หลวงพ่อได้สร้าง มีทั้งรอยที่มองเห็นและรอยที่มองไม่เห็น รอยที่มองเห็นที่หลวงพ่อสร้างก็คือทุกอย่างภายในวัด30 ปีที่ท่านสร้าง ญาติโยมลองนึกดูท่านไหนที่เลยถ้ามรณภาพไปจัดงานต้องจัดงานอยู่ใน3 ปอนี้เท่านั้นต้องให้ ต้องได้ความประหยัดต้องได้ประโยชน์และต้องได้ปั นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านฝากพวกเราญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านนะ มองเห็นวันนี้ โอ้ย จากวัดป่าใหญ่ก็มาลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ จากวัดป่าใหญ่ จากหลายที่ วัดป่าใหญ่ วัดป่าห้วยวังนองก็เท่ากับวัดเดียวกัน เพราะอะไร เพราะผู้มาสร้างวัดป่าห้วยวังนองก็คือหลวงปู่พระครูนวธรรมโกวิท อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าใหญ่ เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม หลวงพ่อของพวกเราก็เจริญรอยตามสืบต่อ มาปกครองวัด มาดูแลวัด มาสร้างวัดให้หลวงปู่นาค หลวงพ่อหลวงปู่ของเราท่านมีความเคารพบูชา ท่านมีความกตัญญู
ครับ ดอกไม้จันทน์ครับ
โดยเฉพาะต่อบูรพาจารย์ ต่อบุคคลที่สำคัญ หลวงพ่อปัญญา หลวงปู่นาค พระครูนวธรรมโกวิท สำคัญที่สุด ญาติโยมสาธุชนก็เช่นเดียวกัน วันนี้มาแสดงออกถึงความกตัญญู มาบูชา มาร่วมแสดงถึงความเป็นลูกศิษย์ ได้มาถวายบูชาหลวงพ่อของเรา สาธุ แถวยาวๆ อยู่เลยคุณโยม โอ้ย ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา
สาธุ สาธุ
แถวยาวๆ เลย โอ้ย หลังจากตอนนี้ก็จะได้ คณะเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียม อยู่ข้างบนเจ้าหน้าที่ได้เตรียมสรีระสังขารของหลวงพ่อได้เข้าสู่เตา เมื่อเข้าสู่เตาแล้ว เข้าสู่เตาแล้ว จะกราบนิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลในเมืองเขต 3 เป็นผู้กดสวิตช์ แล้วก็เอาท่านสรีระ
ครับผม เมื่อกี้นี้ทนายก็ไปร่วมวางดอกไม้จันทน์นะครับ แก่หลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสนะครับ
ตรึงใจ
วัดมงคลโกวิทาราม หรือวัดห้วยวังนองครับ
ครั้งใด
ภายในเมืองอุบลราชธานีครับ
นะญาติโยมนะ ให้นึกถึงหลวงพ่อ
วันนี้มาพระราชทานเพลิงศพนะครับ
และก็นึกถึงคำสอนของหลวงพ่อด้วย
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อเพิ่นสั่งไว้ เพิ่นว่าให้
ญาติโยมอย่า
ทำพิธีอยู่เมรุตัวนี้ครับ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดใหม่ครับ
จุด
นี่ครับ ไฟ เพิ่นก็ได้
สวิตช์เผาจริงก่อน
ตาม
โดยหลวงพ่อ
ความประสงค์ของเพิ่นครับ
นิมนต์กดสวิตช์เผาจริง สิไหม้บ่ล่ะหลวงพ่อเฮา สิไหม้บ่ล่ะหลวงพ่อเฮา ไหม้อยู่เนาะ ยัง เพราะว่าเพิ่นบอกแล้ว ไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหา ไม่ให้ญาติโยมลำบาก
จะเป็นพระราชทานเพลิงศพกับผมก็บ่ฮู้เนาะครับ
รอดู
เพิ่นเป็นพระครูนะครับ
สำหรับญาติโยมท่านไหนที่จะกลับก่อนวันพรุ่งนี้เช้าอย่าลืม มาตักบาตรทำบุญอุทิศหลวงพ่อนะ เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีจะมีพิธีสามหาบ หรือว่าทำบุญฉลองอัฐิ ทำบุญฉลองอัฐิในวันพรุ่งนี้ เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป ญาติโยมก็มาพร้อมกันเหมือนเดิม ตักบาตรถวายหลวงพ่อแล้วค่อยไปทำการทำงานในวันพรุ่งนี้นะ ตั้งแต่ 6 โมงครึ่งเป็นต้นไป วันที่ 10 เอาเป็นวันหยุดด้วย พรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานเพราะวันรัฐธรรมนูญวันที่ 10 หยุดราชการด้วย ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อน่าจะเต็มวัดเหมือนเดิม เหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา ถึงจะไม่ใช่วันหยุด หลวงพ่อก็มาเหมือนเดิม ญาติโยมก็มากราบหลวงพ่อเหมือนเดิม
สำหรับคลิปนี้ทนายขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อครับ พ้อคลิปหน้าครับผม
ประตูวัดความร่มเย็นความเป็นสุขแห่งจิตแห่งใจ
สวัสดีครับ
ก็เกิดขึ้น